สวัสดีทุกท่านครับ อากัส
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 ตามที่ ผมแล้วก็น้องกัส
ดูแลความคืบหน้า
นี่คือผู้เสียหายที่เป็นคนโอนเงินนะครับ โอนเงินในที่นี้คือ วันดังกล่าวเนี่ยก็คือวันที่ 3 มกราคมเนี่ย น้องกัสได้เดินทางมากับ ลูกน้องอีกคนนึงนะครับซึ่งเป็นคนขับ แล้วก็ได้ผ่านจุดตรวจของสน.ลาดกระบัง แล้วก็มีการนำตัวมาที่โรงพักนั่นก็คือสน.ลาดกระบังนะครับ หลังจากที่พาตัวมาโรงพักเสร็จปุ๊บ
เลียบมอเตอร์เวย์สาย7จุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุคืออยู่ถนนเลียบมอเตอร์เวย์
เลียบมอเตอร์เวย์สาย 7เลียบมอเตอร์เวย์
นะครับสาย 7
สายเจ็ด เรื่องสายเจ็ด
สาย 9ไม่ใช่เหรอ
สาย7สาย 7
สาย 7สาย 7 สาย
สาย 7
9บางนาสาย 7มา
โอเค
ธนบุรี
ธนบุรี
นะครับสาย 7เลียบมอเตอร์เวย์สาย 7ก่อนถึงสนามบิน
อืม
ก่อนถึงทางขึ้นสนามบิน
อ่า
ตอนนั้นเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับตอนเวลาเกิดเหตุประมาณ 18 นาฬิกาก็หัวค่ำอ่ะโอเคนั่นแหละนะครับ กัดก็มากับลูกน้องอีกคนนึงแล้วก็โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจ หมวกทอง ของสน.ลาดกระบังเนี่ย เรียกตรวจค้นนะครับ แต่ไม่มีการตรวจฉี่นะแต่ตำรวจถามว่า เสพมาหรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็
อืม
คนขับก็คือผู้ต้องหาเนี่ยเขายอมรับว่าเขาเสพมานะครับ
อืม
สุดท้ายแล้วตำรวจก็พามาโรงพัก จริงแล้วการพามาโรงพักนี่จะต้องทำบันทึกจับกุมนะครับ ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่เมื่อพบเห็นผู้กระทำผิดต้องทำบันทึกจับกุมแล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนนะครับอันนี้คือขั้นตอนที่ถูกต้องแต่ที่มันไม่ถูกต้องตอนนี้ที่เราพาน้องกัสมาดำเนินการคือน้องกัสเนี่ยเขาไม่ใช่ผู้ต้องหา นะครับแต่เขาเป็นหัวหน้าที่มากับลูกน้องที่โดนวันนั้นนะครับ
อืมอืม
ก็คือลูกน้องถูกเอาเข้าไปในห้องกระจกที่เราเห็นนั่นแหละ เอาเข้าไปในที่นี้คือ เขาเรียก เราไม่รู้ว่าคืออะไรนะแต่เขาเรียกแบบนี้
นะ อ๋อ
ครับ ซึ่ง
ไม่ใช่ 2,000นะ 20,000
ทางกัสเองก็รู้ว่ามันต้อง20อ่ะใช่ไหมรู้ว่า20แต่ไม่ใช่20 บาทนะ
20 ใบ
20 บาทมันไม่มีหรอก
20ใบเทา
20 ใบเท่า
<laughs> 20 ใบเทาอะไร 20K ก็ได้
ครับ โอเคโอเค 20K 20K
20K
อ่า
แต่ตอนนั้นคือเราไม่มีถึง 20K
ใช่
นะครับก็เลยขอ อารมณ์รวยหน่อย ก็เลยลดให้เหลือ
แปดใบเทา
8 ใบเทา
แปด
นะครับ ตำรวจนะเป็นคนบอกว่า8
แปดใบ
ใบเทานะครับ กัดก็เลย ทีแรกว่าเราว่าจะโอนให้ใช่ไหม ทีแรกกัดว่าจะโอนให้แต่ตำรวจเขาไม่รับเขาไม่เอาเขาไม่รับโอนนะครับเขารับเงินสด โดยเขาแนะนำเนี่ยให้กัดเนี่ย ไปกดเงินสดที่ตู้ ATM
ข้างร้านสะดวกซื้อ
ข้าง สน.เนี่ย
ข้างสน
มันมีตู้ ATM แล้วมันมีเซเว่นอยู่นะครับ
อ่า
กัดก็เดินออกไปเดินไปฝั่งนู้นใช่ไหม
เดินออก
เดินออกข้างหน้าสน.อ้อมผ่านสน.ไปเซเว่น ขั้นตอนการกดเงินนี่คือใช้โทรศัพท์มือถือนะครับสแกน QR code หน้าตู้
อืม
ไม่เพราะว่ากัดไม่ได้มีบัตร ATM นะครับแต่มันมีแอปธนาคาร แต่แอปธนาคารเนี่ยมันสามารถโอนได้เลยแต่ตำรวจที่นี่ที่จับมาเนี่ยเขาบอกไม่รับโอนถ้ารับโอนแล้วเดี๋ยวมันจะหลักฐานคามือนะครับรับโอนไม่ได้ ก็เลยจะพยายามว่า
รู้งาน
เอาให้พ้นตัวมากที่สุดอ่ะเอาให้มันหลุดอ่ะ จริงๆแล้วมันก็ ความจริงก็คือความจริงนะครับเราก็ยืนยันด้วย ช่วงเวลายืนยันด้วยสลิปการกดเงิน
หลักฐาน
สลิปการโอนเงินของแอปธนาคารนะครับแล้วก็ พยานในที่นี้วันนี้ เรา ยื่นพยานเอกสารยื่นพยานหลักฐานก็คือให้พนักงานสอบสวนเนี่ย ไปติดตามกล้องหน้าเซเว่นแล้วก็ไปติดตามกล้องของสำนักงานเขตในช่วงเวลาที่กัดเดินไปนะครับกับการให้การเนี่ยคำให้การว่าเราโดนจับมาเวลา18กว่า
อืม อืม อืม
แล้วเราเดินไปที่ตู้ ATM เวลาเท่าไหร่แล้วในสลิปที่ไปถอนเงินออกมามันระบุเวลาเท่าไหร่
อืม
สถานที่ตู้ ATM มันอยู่ตั้งที่ไหนคำให้การกับ เอกสารมันตรงกันไหมนะครับอันนี้คือเราใช้ หลัก ความเกี่ยวข้องของคดีนะครับก็คือระยะเวลาเหตุการณ์แล้วก็กล้อง CCTV กล้องของสำนักงานเขตเอามาสืบเนื่องกันนะครับ
อืม เนี่ย
แล้วประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่น้องกัดยืนยันว่า เอาเงินไปวางไว้ในตู้ในห้องนะเอาเงินไปวางในห้อง
วันหลังตู้เย็น
หลังตู้เย็นแล้วก็มีผ้าเอาไว้ผ้าพับด้วย แต่วันนี้ เราเข้าไปดูในห้องนะครับกลายเป็นว่าในห้องนั้นตู้เย็นคลอดลูก
ใช่ตู้เย็น
อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ตู้เย็นแฝด
อ๋อตู้เย็นมันอยู่นานมันเลยคลอดลูกออกมาอีกใบหนึ่ง
โอ้โหเป็นแฝดเลย
<laughs> ซึ่งวันเกิดเหตุมันมีใบเดียว
ใช่ครับ
เออมีใบเดียว
มันมีใบเดียวแล้วตำแหน่งที่ตั้งของตู้เย็นนี่มันอยู่ข้างใน นะครับแต่วันนี้ไอ้ตู้เย็นตัวนั้นมันขยับออกมาอยู่ข้างประตูแล้วก็มีอีกตู้นึงมาตั้งแทนตรงนั้น ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันที่มาที่ไปของตู้เย็นในตัวใหม่มันมาเพื่ออะไรนะครับแล้วไอ้ตู้เก่ามันจะขยับหนีเพื่ออะไรเราก็ไม่รู้แต่วันเกิดเหตุน้องการเขายืนยันเขาจำได้นะครับว่า ตำแหน่งที่ตั้งของตู้อยู่ตรงไหนแล้วเขาเอาเงินไปวางไว้ตรงไหน เขาจำได้นะครับ วันนี้ก็เลย พาไปชี้จุดนะทีแรกเดินไปก็ตำรวจก็ไม่อยากให้เราเข้าเนาะ
ครับ
ทีแรกก็ไม่อยากให้เราเข้าไปดูหรอก
<laughs>
มันซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรอกนะครับเพราะว่าเขารับหน้าที่เป็นคณะกรรมการสอบ
อืม อืม
เรื่องที่เรามาร้องนะครับเขาไม่ใช่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่
อืม
จริงๆแล้วเขาควรจะให้ความเป็นธรรมกับเรามากกว่านี้นะไม่ใช่ว่าไปแอบเปิดหน้าต่างซุ่มคุยกันแล้วก็พาเดินออกมาไม่ใช่นะครับ
อืม
ก็เลยร้องขอให้ไปชี้จุดไหนๆก็มาแล้วนะมันจะได้รู้กันไปนะครับ
ครับ อ่าไหนๆก็มาแล้ว อ่า
ก็ท่านก็เลยเปลี่ยนใจพาเราเข้าไปดูที่เกิดเหตุ แล้วก็ให้กัดยืนยันตำแหน่งตู้เย็น ลักษณะของตู้เย็นสีของตู้เย็น สุดท้ายแล้วก็เป็นอย่างที่เราคาดนะครับมันมีการสลับสับเปลี่ยน
อืม
มีการเพิ่มตู้เย็นขึ้นมานะครับ
อืม
แล้วในห้องนั้นก็มีการปฏิบัติหน้าที่อยู่จริงนะครับ มีตำรวจอยู่ในนั้นจริง
อืม อืม
ส่วน เราพยายามหากล้องวงจรปิดในห้องไม่มี บริเวณใกล้เคียง
ไม่มี
ห้องปฏิบัติการก็ไม่มีนะครับ แต่ เคสเนี้ยผมแจ้งพรบป้องกันการทรมานและทำให้บุคคลสูญหายเข้าไปด้วย
อืมโอ้โหหนัก
ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดดังกล่าวไม่มีกล้องยืนยัน ก็จะโดนข้อหานี้ไปด้วยนะครับเพราะท่านจับเขามา
อืม
การจับกุมทุกครั้งต้องมีการบันทึกภาพบันทึกวิดีโอตลอดเวลา จะยุติการบันทึกได้ก็ต่อเมื่อนำตัวส่งพนักงานสอบสวน เท่านั้นถึงจะยุติการบันทึกภาพได้นะครับ อันนี้คือระเบียบของพรบป้องกันการทรมานและทำให้บุคคลสูญหาย ถ้าตำรวจชุดที่จับกุมวันนั้นอ่ะไม่ปฏิบัติตามก็รับไปอีกหนึ่งข้อหานะครับ สิ่งที่เราทำเราไม่ได้อยากกลั่นแกล้งตำรวจ เราอยากให้ตำรวจทุกคนปฏิบัติหน้าที่ไม่ตรงไปตรงมาแค่นั้นเองนะครับ วันนี้น้องกัสเนี่ย ซึ่งเป็นเจ้าของเงินนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นเจ้าของที่อยู่ในเหตุการณ์ แต่ทำไมผมถึงมาแจ้งความ เพราะว่าน้องกัสเขาร้องเรียนผมมานะครับ
อืม
เขาร้องเรียนเขาเล่าความเขาเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟัง แล้วประเด็นอีกอย่างหนึ่งคือ การที่ ประชาชนทั่วๆไป นะครับ ที่จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว จะมีปัญหา ปัญหาก็แล้วแต่จะคิดละกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีปัญหา ผมก็เลยในนามของผู้รับเรื่องจากน้องกัดมา น้องกัดเขาส่งเรื่องมานะครับ ก็เลยสอบถามข้อมูลก็ได้ข้อมูลเบื้องต้นศาลก็เอาออกอากาศไปแล้ว วันนี้เราก็เลยนัดพนักงานสอบสวนไม่ใช่พนักงานสอบสวนนัดนะครับ นัดมาให้ปากคำ เพื่อจะทำสำนวนส่งปปชนะครับ เพราะกรณีเนี้ยเรา แจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่เหมือนประชาชนตำรวจแจ้งความประชาชนนี่จับปุ๊บขังปั๊บเลย อันนี้ก็ตามระเบียบตามขั้นตอนนะ
อืมโอเค
ส่วนวันนี้ มันมี2เคส เคสเนี้ยเขา ผู้กำกับสน.ลาดกระบังเนี่ยตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
สอบแล้วใช่ไหมฮะ
นะครับ วันนี้
เรื่องนี้นะ
เคสนี้ครับ
เคสนี้นะ
ใช่เคสนี้
สอบแล้ว
พอเรามาแจ้งความวันที่13ใช่ไหมเรามาแจ้งความวันที่13ผู้กำกับสน.ลาดกระบังตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงวันที่13เลย
อ
นะครับก็ต้องขอบืคุณท่านผู้กำกับนะครับที่
ม ขอบคุณด้วยขอบคุณผู้กำกับ
ท่านใส่ใจในเรื่องที่พวกผมพากันมานำเสนอนะครับเพราะมันเกิดขึ้นอยู่ที่บ้านท่านนั่นก็คือสน.ลาดกระบัง
อืม
ตำรวจชุดนี้มาปฏิบัติหน้าที่เอาโรงพัก เป็นที่ที่พึ่งประชาชนนะครับท่านในฐานะผู้ใหญ่บ้านท่านก็แสดงความรับผิดชอบโดยตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องนี้จริงๆนะครับก็ จริงๆแล้วเขาส่งหนังสือเรียกไปที่ผม แต่ ในฐานข้อมูลเนี่ย ไอ้ทะเบียนบ้านที่ผมอยู่ในปัจจุบันเนี่ยคือมันไม่มีคนจะพักอาศัยแล้วนะครับมันก็เลยผมก็เลยไม่ได้รับหนังสือแต่สำหรับของน้องกัสนี่ยังใช้บ้านเดิมอยู่มันมีคนอยู่ก็เลยส่งไปหาบ้านน้องกัสแล้วก็แม่เป็นคนรับ
อืม อืม
แต่น้องกัสไม่ได้รับน้องกัสอยู่นี่นะครับแม่ก็เลยส่งมาเรื่องมาว่ามีหนังสือ มาให้ปากคำเพิ่มเติม กัสก็เลยส่งหนังสือไปให้ผมก็อ๋อโอเค อย่างน้อยท่านผู้กำกับท่านก็ใส่ใจเรื่องนี้นะครับก็ต้องขอบคุณก็เลยวันนี้ถือโอกาสโดยไม่เป็นการเสียเวลา
อืม
จริงๆแล้วเขานัดตั้งแต่วันที่31นัดสอบปากคำเพิ่มเติมเนี่ยไม่เกี่ยวกับที่เราแจ้งความนะ
อืมอืม
คือเขาตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงก่อนนะครับเขาเลยนัดน้องกัสมาให้ปากคำ วันที่31แต่ทีเนี้ยในการเดินทางเนี่ยเราไม่ได้สะดวกขนาดนั้นนะครับ
อืม
ก็เลยขอเลื่อนมาเป็นวันนี้วันที่5ก็คือสือบปากคำในคดีที่เราแจ้งไปพร้อมกันเลยแล้วก็
อ ม
สอบปากคำในที่เขาตั้งคณะกรรมการสอบไปพร้อมกันเลยมันจะได้จบทีเดียวนะครับจะได้ไม่ต้องไปไปมามาบ่อยเคสนี้มันก็จะครบกำหนด30วันจริงๆแล้วเราแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพนักงานสอบสวนต้องดำเนินการภายให้ส่งสำนวนเนี่ยให้ปปช.ภายใน 30วัน
อืม ปปชภายใน 30 วัน
นะครับ มันก็อยู่ในระยะเวลาอยู่ในข้อกำหนดนะครับก็ต้องขอบคุณ ร้อยตำรวจโท เจนรงค์ นะ ขอโทษทีเจนรงค์อาดีนะครับ
อืม
ท่านเป็นพนักงานสอบสวนที่สุดยอดมาก ยอมรับว่าท่านสุดยอดมากนะครับทำงานตรงไปตรงมานะครับ
อืมอืม
ไม่เหมือนกับที่อื่นที่เราเคยเจอแล้วกันนะ วันนี้ก็เรานัดท่านตั้งแต่ บ่ายโมงนะครับตอนนี้ก็ 4:30 น.ก็ใช้เวลาไป3 ชั่วโมงกว่า
อืม
นะครับ3 ชั่วโมงกว่า ยังไงก็มันเป็นเรื่องธรรมดาแหละการที่ประชาชนจะแจ้งความดำเนินคดีเนี่ย มันต้องแลกกับการเสียสละนะครับต้องแลกกับการขาดรายได้ต้องแลกกับอาชีพการงานเพราะว่าเราต้องมาดำเนินการต้องมานั่งสอบปากคำนะครับ บางที่ที่เราไปนี่เป็นวันเป็นคืนก็มีนะครับแต่ตรงนี้ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับอยู่ในระดับเลเวลที่กลางๆนะครับ3 ชั่วโมงนี่อยู่ระดับที่โอเคอยู่รับได้นะครับเพราะว่ามันมีการสอบ2เคสพร้อมกันนะครับถ้ามันมีการสอบปากคำทีเดียว เคสที่เราแจ้งความมันก็อาจจะเร็วกว่านี้แต่เนี่ยมันมีการสอบคณะกรรมการด้วยมีตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบด้วยมันก็เลยมีเวลายืดออกไปนะครับแต่เคสนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีๆนะครับ
โอเค
เรื่องจบแล้วที่เหลือก็รอให้ ส่งสำนวนไปที่ปปชนะครับ
ปปช
ให้ปปชเป็นคน
ชี้
ชี้มูลว่าเรื่องที่เราดำเนินการเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ
ส่วนความคืบหน้า เรามีเลขคดีนะครับ เราก็จะมาสอบถาม ความคืบหน้าว่าไปถึงไหนแล้วยังไงแล้วนะครับ ก็ฝากขอบคุณทุกคนแล้วกันที่ให้กำลังใจนะ จริงๆแล้ววันนี้เราก็นัดสมาชิกหลายคนอยู่ แต่เนื่องด้วยทุกคนก็มีภาระทั้งนั้นแหละนะครับ ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ผมก็ได้มาแหละคนนึง พี่หนุ่มสรยาบรรณาธิการข่าวก็มานะครับหมอเหมายุทธนพลลักษณะ ยุทธพลลักษณะศรีก็มานะครับ คือ การที่เราจะมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย มันต้องเกิดจากความเสียสละก่อน ไม่งั้นทำไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณน้องกัสวันนี้น้องกัสทำงานไหมเนี่ย
ไม่ได้ทำ
วันนี้น้องกัสต้องลางานมา
ไม่ทำ ลางาน
นี่เนี่ยนี่เป็นความเสียสละนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าเคสนี้สำเร็จลุล่วงนะ เดี๋ยวจัดเนื้อย่างหนึ่งชุด
โอ้โห
ได้ครับได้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 
ที่ไหน
เดี๋ยวเคสนี้นะถ้าบอกว่าโอเคปปชชี้มูลว่ามีความผิดเดี๋ยวจัดเนื้อย่างหนึ่งชุดเลย
ชุด ชุดเล็กชุดใหญ่
โอเคนะ
ชุดใหญ่เลยชุดใหญ่
ชุดใหญ่เลยตั้งโต๊ะชุดใหญ่เลย
ชุดใหญ่เลย อืม
เชื่อว่า FC หลายๆคนอยากสนับสนุนด้วยนะครับเพราะเคสของลาดกระบังเนี่ย
อืมมันเป็นเคสที่นี่นะ
มันมีประเด็น
อืมอืม
กับผมมีประเด็นกับน้องมานะมีประเด็นกับนักรบด่านเถื่อน
อืม อืม
นะครับ แล้วก็เคสที่เขาแจ้งความดำเนินคดีผมเนี่ยศาลยกฟ้องหมดแล้วนะครับ จำไว้นะครับว่าการที่ประชาชนไปถ่ายตำรวจปฏิบัติหน้าที่มันไม่มีความผิด นะครับ ถ้าเราไปด่าเจ้าหน้าที่อันนั้นมีความผิด
อืม
ถ้าเราไปห้ามเจ้าหน้าที่อันนั้นมีความผิด แต่เราไปถ่ายเจ้าหน้าที่ที่ขณะปฏิบัติหน้าที่โดยที่เราไม่ได้ไปพูดคำหยาบเราไม่ได้ไปห้ามเขาเราไม่ได้ไปก่อกวนเขาแต่เขามาดำเนินการมาจับเราเอง ซึ่งศาลก็มีคำพิพากษาออกมาแล้ว
อืม
ว่าประชาชนสามารถทำได้ไม่มีความผิด ต่อไปนี้เราก็จะดำเนินการของเรานะครับในแนวทางของสมาคมเรา ท่านแจ้งความประชาชนได้ประชาชนก็แจ้งความจับท่านได้เหมือนกันแต่เราเอาหลักฐานเพิ่มเติมนั่นก็คือคำพิพากษาศาล เราไม่เอาความรู้สึกเราอะเฮ้ยมึงจับกูมึงผิดนะเดี๋ยวกูแจ้งความจับมึงอันนั้นคือความรู้สึกแต่เนี่ยเราเอาคำพิพากษาศาลในเมื่อศาลมีคำพิพากษาออกมาแล้วว่า สิ่งที่คุณแจ้งความจับผมเนี่ยศาลท่านยกฟ้อง
อืม
ผมก็เอาคำพิพากษานี่แหละไปแจ้งความดำเนินคดี
อืม อ้าวโห
นะครับอันนี้คือแนวทางของพวกเรา
ตัดเหลี่ยมเพชร
<laughs> ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอบคุณน้องกั๊ตที่
ครับโอเค
วันนี้มาในฐานะพยาน
อ่าพยาน
นะครับผมเป็นผู้แจ้งน้องกั๊ตเป็นพยานแล้วก็น้องกั๊ตเป็นเจ้าของเงิน
อ่า อืม อืม
คนที่ไปกดเงิน
ที่ไปกดเงิน
คนที่เอาเงินไปวางนะครับ
โอ้โห
คือสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่เราพยายามแสวงหานั่นก็คือผู้กล้า น้องกั๊ตนี่คือผู้กล้าคนหนึ่ง นะจริงๆแล้วไม่รู้ว่า ชอบใครเป็นพิเศษในนักรบด่านเถื่อนหรือว่าติดใจใครเป็นพิเศษถึงได้กล้า
เสร็จ
<laughs>
แล้วกังวลใจไหมฮะเรื่องวันนี้กังวลใจไหมน้องกังวลใจไหม
ไม่มีครับ
มีไหม
ชี้กระจ่างไปเลย
อ่ะ อ่าคือ
ก็คือเราตั้งใจสู้อยู่แล้ว
สบายสบายเลยใช่ไหมวันนี้
ครับ
นะ
ไม่มีแรงกดดันอะไรนะ
สบายมาก ไม่
ไม่มีใครกดดันอะไรเลยไม่มีใครกดดันอะไรเลย
เราตั้งใจสู้อยู่แล้ว ไม่มีครับ
ไม่มีนะอ่าครับ
แต่ถ้าพี่ไม่มาวันนี้ก็บั่นนะ
หวั่น
เออเออ
ผมหวั่นตั้งแต่เขาส่งซองไปแล้ว
เฮ้ยไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
เออ
สบายใจได้นะครับเราก็สู้ตามวิถีทางของเรานั่นแหละเราทำได้แค่ไหนก็ทำแค่นั้นนะครับเราไม่มีนอกไม่มีในไม่มีเหนือกฎหมายเราตามขั้นตอนครับก็ไลฟ์นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่หนุ่มสารยาบรรณาธิการข่าว
หนักแน่นหนักแน่นครับ โอเค ครับครับผมครับครับ
ขอบคุณเหมาเหมาแล้วก็ขอบคุณน้องกัสนะครับแล้วก็ขอบคุณครอบครัวของน้องกัสด้วย
เหมา ครับ
ที่ ยอมให้น้องกัสมาดำเนินการในเรื่องนี้
ครับโอเค
จริงๆแล้วครอบครัวเห็นด้วยไหม
เขาก็ติดตาม
แน่ติดตามอยู่
เห็นไหม
เขาก็ติดตามที่อยู่
<laughs> ติดตามอยู่
ถ้าครอบครัวมีแนวความคิด
เออหนักแน่นหนักแน่นอืมอืม
เหมือนกันเนี่ย
อืม
ก็คือ รักความยุติธรรมชอบความยุติธรรมเนี่ย ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดี
อืม
ถ้าน้องกัสวันนี้ถ้าเมียว่าห้ามมาเนี่ยมาไหม
มาเหมือนเดิม
<laughs> มาเหมือนเดิมนะ โอ้โห
โอ้โอเค
โอเค
เยี่ยมเลย
เยี่ยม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 
ก็ตามนั้นละกันนะครับเคสนี้ก็เป็นว่าจบนะเดี๋ยวรอฟังผลนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณน้องกัสมากสวัสดีครับครับ
ครับ รอปปช ต่อไปครับครับครับ
ครับ
ครับครับน้องครับนั่นนี่
เดี๋ยวไปชี้ไอ้ตรงเนี้ย จุดใน